ยิ่งเลอะยิ่งชอบ เครื่องขจัดคราบเฉพาะจุด Mister Clean รุ่น Spotless คราบเปื้อน คราบอาหาร คราบน้ำ คราบไวน์นะฮะ หรือซอสมะเขือเทศที่เลอะเนี่ย ตัวนี้ช่วยคุณได้นะฮะ ก็คือเครื่องขจัดคราบเฉพาะจุดนั่นเอง เขามีการทำงานเนี่ยนอกจากการดูดแล้วก็ยังมีระบบน้ำมาช่วย แล้วก็หัวแปรงอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเล็กนะครับสำหรับเน้นคราบที่เฉพาะจุดฝังลึกลงไปอีก